ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะพี่วุฒิและเพื่อนนะคะทีมงานติวทุกท่านนะคะซึ่งดิฉันก็ได้ประสบผลสำเร็จในส่วนของการสอบนักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมระดับกลางนะคะก็ได้ลงติวกับพี่วุฒิมาโดยตลอดนะคะ หนึ่งปีเต็มนะคะซึ่งได้รับการติวที่ดีจากอาจารย์วุฒินะคะในส่วนของแนวข้อสอบนะคะก็จะใกล้เคียงเลยค่ะกับหลักการติวของพี่วุฒิซึ่งพี่วุฒิเนี่ยติวเข้าใจง่ายนะคะในส่วนของข้อสอบอัตนัยหลักการเขียนนะคะก็เข้าใจง่ายสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในห้องสอบได้จริงนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์วุฒิหรือพี่วุฒิและเพื่อนนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ทำให้นะคะลูกศิษย์คนนี้ประสบความสำเร็จนะคะขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะที่มีความประสงค์อยากจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะก็ให้ความสำคัญกับการติวของอาจารย์วุฒิได้เลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ